สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่9พฤษภาคม2024มาพบกับเราช่องอินโนไลท์วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ Gbp Jpy จะเป็นอย่างไรราคาปัจจุบันอยู่ที่194.20มีระดับแนวต้านแนวรับที่สำคัญที่ต้องสังเกตดังนี้แนวต้านที่1อยู่ที่ราคา194.50ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่2ที่ราคา197.40 และถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้อีกครั้งเราจะเห็นการพุ่งขึ้นสู่แนวต้านที่3ที่ราคา200ซึ่งเป็นแนวต้านที่สําคัญแต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคาหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่1จะอยู่ที่ราคา1 9 3 4 0ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่2ที่ราคา1 9 3 และถ้าหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่3ที่ราคา1 9 1 5 0ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านการลงทุนมีความเสี่ยงและผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด u b s c r i b e เพื่อติดตามความรู้ใหม่จากทางช่องอ no ินโนไล์ของเราได้ครับ ขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้